สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมวันนี้นะครับ วันนี้ถ้าเป็นคลิปยาวเนี่ยก็จะถือว่าเป็น อี พี ที่สองที่ได้นำสุดยอดแห่งเครื่องรางที่สร้างตามตำราที่มีชื่อเสียงนะครับนี่คือสีผึ้งครับ นี่คือสีผึ้งอ่าเดี๋ยวก่อนนี่คือสีผึ้งชาติพยัคฆ์นะครับ สีผึ้งชาติพยัคฆ์ เสน่ห์ฝังเขี้ยว เดี๋ยวจะพามาดูความหมายของคำว่าชาติพยัคฆ์เสน่ห์ฝังเขี้ยวทำไม มีเสือเข้ามาเกี่ยวข้องนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะเล่าประวัติ นี่คือสีผึ้งชาติพยัคฆ์เสน่ห์ฝังเขี้ยวสร้างตามตำรับตำราสีผึ้งเขียวในตำนานของหลวงปู่โป๊ะวัดบ้านบิง อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เช่าไปนะครับในครั้งก่อนๆนะครับที่ทำคลิปครั้งแรกแล้วก็ ขอดีใจกับผู้ที่จะเช่าใน <laughs> ผู้ล่วงหน้าเลยที่จะเช่าต่อไปในคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าเริ่มจะหายากนะครับผู้ที่เก็บสะสมนี่ผมก็ไปบุกมาจะหมดแล้วนะครับเพราะว่า มีราคาค่านิยมที่สูงเนาะอันนี้เราเล่ากันตรงๆเนาะทำได้ยากนะครับ สีผึ้งชุดนี้สร้างตามตำรับตำราหลวงปู่โป๊ะวัดบ้านบิงโดยลูกศิษย์ที่เป็นฆราวาสทั้งเจ็ดลูกศิษย์ของท่านนะครับนะได้สูตรมานะครับนี่นี่เดี๋ยวแล้วก็สร้างตามอ่านสร้างโดยชมรมนะครับชมรมผู้นิยมสะสมสีผึ้งตลับเงินของหลวงปู่โป๊ะนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเนาะเดี๋ยวจะค่อยๆดูกันไปทีละขั้นตอนเนาะนะครับนี่อันนี้จะเขียนว่าชมรมนะครับนักสะสมนะสีผึ้งตลับเงินหลวงปู่โป๊ะวัดบ้านบิงนะครับสร้างโดยชมรมของผู้ที่สะสมโดยตรงนะครับไม่ ไม่ไม่ใช่ว่าใครไปขอสร้างก็ได้นะครับอันนี้เป็นชมรมเลยนะครับเนี่ยดูมีมีที่ล็อกด้วย ตลับเงินหัวเงินด้วยนะครับเป็นตลับหัวเสือเงินนะครับมีหมายเลขด้วยนะครับนะมีหมายเลขนะเจ็ดหนึ่งหก นะครับ สวยงามมากและมีผ้าจีวรผ้าจีวรตรงนี้คือจีวรที่ห่อสรีระสังขารของหลวงปู่โป๊ะวัดบ้านบิงนะครับในวันที่ท่าน มรณภาพและได้เก็บสืบทอดกันมาในสายลูกศิษย์นะครับเนี่ยดูดูผ้าจีวรนะครับนี่ นี่คือจีวรนะครับที่ห่อสรีระสังขารของหลวงปู่โป๊ะวัดบ้านบิงนะครับนี่คือมวลสารสำคัญและด้านในนี้นะครับเชื่อได้ว่ามีส่วนผสมของมวลสารที่เป็นสีผึ้งต้นตำรับของหลวงปู่โป๊ะด้วยนะครับการปลุกเสกนะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ สีผึ้งชาติพยัคฆ์นี้นะครับสร้างโดยชมรมนะครับสีผึ้งหลวงปู่โป๊ะนะครับแล้วก็มีพระเกจิที่ร่วมปลุกเสกนั้นคือหลวงปู่ละไมจันทสโรนะครับหลวงปู่วันจันทวังโสหลวงปู่จีนอินทวีโรและ พระครูประหลัดเสนอนะครับเป็นผู้ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกและคฤหัสถ์อีกเจ็ดท่านที่เป็น ลูกศิษย์ ศิษย์เอกเลยก็ว่าได้ศิษย์ที่ได้เรียนร่ำเรียนวิชาสีผึ้งเขียวของหลวงปู่โป๊ะนะครับร่วมกันปลุกเสกนะครับแต่ละองค์ทุกองค์จะมีคาถามีการสร้างนะครับจำนวนการสร้างเนาะแบ่งเป็น หนึ่งพันยี่สิบ ตลับนะครับแล้วก็จะนี่ครับมีการสร้างตลับธรรมดาตลับกรรมการนะครับและมีคาถาให้ด้วยนะครับมีคาถาให้ด้วยนะท่อนบนจะเป็นคาถาภาษาเขมรนะครับเนื่องจากคนแถบอำเภอขุขันธ์เนี่ยจะพูดภาษาเขมรนะครับเป็นภาษาถิ่นเนาะออมออมสเนจันสเนมวลนะครับโอมเสน่ห์จันเสน่ห์ทั้งมวลนะครับ เสน่ห์เมียนะครับเสน่ห์แห่งทองคำนะอ่า เสน่ห์เนาะประดาเนี่ยเสน่ห์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เสน่ห์เปรเปรียอินเนี่ยคือเสน่ห์ของพระอินทร์อ่าอัญจูนิรุมนะครับก็คืออัญเชิญพระพรหมนะผมเคยเล่าไปแล้วนะในคลิป อี พี แรกนะครับนี่คือคาถา มีคาถาให้ด้วยนะครับถือว่ามีความเข้มขลังตามตำรับตำราของหลวงปู่โป๊ะวัดบ้านบิง วัตถุมงคลชุดนี้ออกต่างประเทศกันเยอะนะครับเนื่องจากคนจีนคนมาเลเนี่ยให้ความนิยมนะครับสีผึ้งชุดนี้นะฮะหาได้ยากนะพูดตรงๆนะนะครับไล่ดูเลยในช่อง YouTube เนี่ยก็จะมีแต่ผมนี่แหละแล้วอีกช่องสองช่องที่นำมาทำลงคลิปนะครับอันนั้นเป็นการหุงสีผึ้ง นะครับแล้วทำไมถึงได้ชื่อว่าชาติพยัคฆ์เสน่ห์ฝังเขี้ยว กลับเข้ามา คำว่าชาติพยัคฆ์นะครับเสน่ห์ฝังเขี้ยวเอาคำว่าเสน่ห์ฝังเขี้ยวก่อน คำว่าเสน่ห์ฝังเขี้ยวนี้หมายถึงว่าความรักเนี่ยเหมือนดังเสือหวงลูก เสือแม่ลูกอ่อนนะครับ ความรักนี่เหมือนเสือนะครับแรงพลังมหาเสน่ห์เนี่ยเหมือนเสือที่หวงลูกนะครับ เนี่ย ก็เลยได้ชื่อว่าเสน่ห์แบบฝังเขี้ยวเลยนะครับคือสัญชาตญาณความเป็นแม่ของเสือเนี่ยถือว่ารุนแรงนะครับนะเสือเสือตัวผู้ยังเข้าใกล้ไม่ได้นะครับเนี่ยก็เลยได้ชื่อว่าเสน่ห์ฝังเขี้ยว และคำว่าชาติพยัคฆ์เนี่ยมาจากไหนนะครับ ต้องเท้าความไปนะครับในเนื้อหามวลสารของสีผึ้งนี้นอกจากจะมีสีผึ้งมีวัตถุอาถรรพ์ตามตำราของหลวงปู่โป๊ะแล้วยังมีส่วนผสมของน้ำนมเสือสมิงครับ นะครับ นอกจากจะมีมวลสารตามตำรับตำราของหลวงปู่โป๊ะแล้วยังมีน้ำนมเสือสมิงนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเนื่องจากมีประวัติอย่างชัดเจนเนาะนะครับน้ำนมเสือสมิงนี้ได้มาจากตระกูลศรีสุภาพนะครับ ท่านเป็นผู้ตรวจการเมืองขุขันเดิมนะครับและเป็นพรานป่าและไปได้น้ำนมเสือมานะครับแต่ตอนที่นำมาทำเป็นมวลสารเนี่ยน้ำน้ำน้ำนมเสือขออภัยนะครับน้ำนมเสือได้จับตัวกันเป็นก้อนสีขาวคล้ายๆกับแป้งนะครับเนื่องจากผ่านการระยะเวลามาหลายสิบปีร่วมร้อยปีนะครับเก็บสืบทอดกันมาในตระกูลศรีสุภาพว่าอย่างนั้นนะครับ และได้นำมาผสมในมวลสารนะครับเนี่ยก็เลยได้ชื่อว่า สีผึ้งชาติพยัคฆ์เสน่ห์ฝังเขี้ยว นะครับก็ต้องยอมรับว่าในเขตอำเภอขุขันธ์เนี่ยติดกับอำเภอภูสิงห์เนี่ยคือป่าพนมดงรักนะครับ คือเทือกเขาพนมดงรัก สมัยก่อนก็มีหมดนะครับ ทั้งเสือทั้งหมีนะครับ ทั้งทุกอย่างนะครับ ก็เป็นตระกูลที่เป็นเจ้าเมืองเก่านะครับ และได้ออกล่าสัตว์ และไปได้น้ำนมของเสือมาและได้เก็บสะสมไว้ จึงได้นำมาผสมในมวลสาร วัตถุมงคลรุ่นนี้ เลยได้ชื่อว่าชาติพยัคฆ์เสน่ห์ฝังเขี้ยว เห็นไหมครับ สุดยอดไหมครับ นี่คือนี่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ <laughs> หาไม่ได้นะครับ แต่ผมหาได้อยู่นะครับ <laughs> ไปเจอคนที่สะสมนะครับ เนี่ย ถ้าเจอเนี่ยต้องรีบเก็บนะครับ ผมก็มีเก็บไว้ส่วนตัวนะครับ ผมก็คิดว่ามีเสน่ห์นะครับ คือเสน่ห์ของเสือเนี่ย มันน่าค้นหา น่าหลงไหลนะครับ เอาง่ายๆเหมือนเราไปเที่ยวสวนสัตว์ เราก็อยากดูเสือใช่ไหมครับ ขนาดรู้ว่าดุร้าย แต่เสือมีความเมตตา เสือมีตบะนะครับ เสือมันมีพลัง เห็นอย่างเงี้ยก็ต้องมองเห็นไหมครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยก็ต้องชมคลิปถึงวินาทีนี้นะครับ ก็เพราะว่าพี่ๆเนี่ยอาจจะถูกมนต์ของเสือแล้วก็ได้นะ <laughs> ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เนี่ยมีเสน่ห์คำว่าเสน่ห์เนี่ยคือความสวยงามความเรียบร้อยนะครับ ดังเช่นวัตถุมงคลนี้ดูครับทำได้สวยงาม เสือเนี่ยรอรอตลับออกมายังเห็นเป็นลิ้นเสือเห็นไหมครับ เนี่ยดูสิครับ อันนี้หมายเลขเนาะอ่าด้านหลังอ่ะดูลายเสือเนี่ยทำได้เขาทำได้สวยเขาทำได้ละเอียดนะครับ มีที่ล็อกด้วยเนี่ยปั๊บเนี่ยอยู่แหละห้อยได้เลย หรือเก็บสะสมไว้เป็นพลังแห่งความเมตตาก็ได้ ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ อย่าสี อย่าไปทาเพราะเดี๋ยวหมด ใช้เป็นการอาราธนาหรือการพกพาติดตัว ดีไหมครับ ผมผมแนะนำอย่างนั้นนะ ถ้าคนที่จะเช่าต่อไปนะครับ อย่าไปทานะครับ เดี๋ยวหมดนะครับเนี่ย <laughs> ผมว่าเป็นการพกพาอาราธนาติดตัวก็เกิดพลังเมตตามหาเสน่ห์แล้ว ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับนะครับนี่ปั๊บหรือนำไปเลี่ยมกันน้ำนำไปเลี่ยมกันน้ำแล้วก็พกติดตัว เวลาเราจะใช้เวลาจะเราจะอาราธนา เราก็จับตลับสีผึ้งขึ้นมานะครับ แล้วก็กางออกใบฝอยตรงนี้นะเขาเรียกใบอะไรเนี่ยใบกำกับคาถาเนี่ยกางขึ้นมานะฮะแล้วก็ยกมืออธิษฐานนะครับ ยกมืออธิษฐานตั้งนะโมสามจบ แล้วก็กล่าวคาถานี้เลยนะครับผมว่าเนี่ยวิธีใช้สีผึ้งที่คือเช่าครั้งเดียวจบเลยไม่ต้องเช่าอีกนะครับ เพราะว่าเราเราไม่ได้สีเดี๋ยวเดี๋ยวหมดนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดการใช้นะ ผมมองอย่างนั้นนะครับ เนี่ย เดี๋ยวหมด เออถ้าไม่หมดก็ไม่ซื้อกับผม เออมาเช่าต่อๆก็ได้นะครับ <laughs> เออใช่มันถ้าไม่หมดก็จะไม่ได้เช่ากันอีกเนาะหรือใครสะดวกที่จะทาก็ได้นะ <laughs> นะครับนี่คือสุดยอดจริงๆครับผมบอกตรงๆเลยนะครับนี่คือสุดยอด ของสีผึ้งแห่งอีสานใต้สีผึ้งเขียวในตำนานนะครับเพราะว่าสร้างตามตำราของหลวงปู่โป๊ะวัดบ้านบิงมีเกจิร่วมปลุกเสกมากมายและมีฆราวาสที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่โป๊ะนั้นปลุกเสกด้วยนะครับถือว่า ก็อาจจะไม่ถึงขั้นใช้แทนของอาจารย์แต่ว่าก็สูตรเดียวกันตำรับเดียวกันนะครับและมีน้ำนมของเสือผสมอยู่ด้วยเสน่ห์ฝังเขี้ยวนะครับพี่ๆอันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆของวัตถุมงคลที่ผมได้นำมาลงคลิปให้รับฟังในวันนี้ถ้าชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ประวัติของวัตถุมงคลก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากสำหรับผู้ที่ให้การติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ